สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับเบเกอรี่สไตล์บ้านๆ EP 4 วันนี้จะมาสอนทำคัพเค้กไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 5 ฟองค่ะ น้ำตาลทราย100 กรัมเทน้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ HP 15 กรัม หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ใช้แป้งเค้ก100 กรัมนะคะ แล้วก็ผงฟู 1 ช้อนชา เกลือ 1 หยิบมือนะคะ ร่อนส่วนผสมลงไปเลยค่ะ นั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ใช้เป็นเครื่องตีมือตัวนี้ก็ได้นะคะ จะสะดวกและง่ายมากเลยค่ะ ตีจนขึ้นฟู ใส่นมนะคะ นมนี้จะเป็นนมจืดนะคะ 50 กรัมค่ะ น้ำมันพืชนะคะ 30 กรัมค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมเสร็จแล้ว เราก็เอาคัพเค้กที่เสร็จแล้วนะคะ ใส่เตาอบเลยค่ะ ตั้งอุณหภูมิอยู่ที่ 170 องศาไฟบนล่างนะคะ 20-25 นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาตกแต่งหน้าเค้กกันเลยค่ะ เนื้อเค้กจะได้แบบเนื้อเค้กนุ่มๆหอมๆนะคะ หน้าเค้กเราสามารถใส่ตามใจชอบได้เลยค่ะ จะใส่เป็นแยม อะไรก็ได้นะคะ ใส่ได้ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็บีบ หลังจากนั้นบีบครีมค่ะ บีบลงไปเลยนะคะ ใช้หัวบีบยังไงก็ได้ค่ะ หรือจะไม่ใช้หัวบีบแบบนี้ก็ได้นะคะ เราสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเราเลยค่ะ นี่มาจะบีบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่แบบพวกตัวการ์ตูนเยลลี่นะคะ วางลงไปเลยค่ะ ใครมีอะไรก็สามารถตกแต่งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ